สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับผมนายเดมอน รอบนี้ก็มากับ Infinite Lagrange อีกแล้ว จริงๆมันก็แทบไม่มีอะไรให้ทำแล้วครับ แต่ตอนนี้ใครอยู่เซิร์ฟเดียวกับผมเนี่ยเราก็คงเจอปัญหานี้ว่ายานศัตรูเลเวล 7 เริ่มมาบ่อยขึ้น มาทีละ2ลำด้วย จะปล่อยยานแร่พังไปก็ใช่ที่ แต่ถ้าเราจะไปสู้ยานเลเวล 7 ที่มีปืนพลังงานเป็นระดับ cruiser กองเดียวเราพอว่า แต่ถ้า2กองลุมขึ้นมาเราก็ไม่น่ารอด แก้ยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเลยครับศัตรูเลเวล 7 เนี่ยใช้ปืนพลังงานแล้ว เพราะงั้นยาน FC 300 Armor ที่เราใช้มาจนถึงศัตรูเลเวล 6 เนี่ยได้ประโยชน์ไปละ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือรีเซ็ตค่าอัปเกรดของ FC 300 Armor ก่อนเลย แล้วก็ไปอัพเลือดแทนครับ อัพจนเต็มทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่นเกราะ แต่ถ้าอัพเสร็จแล้วยังเหลือแต้มนะครับ ก็ไปลงเกราะไม่ต้องใช้ปืนแล้วครับ เพราะว่ายิงไม่เข้า เราต้องใช้มันเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ศัตรูไปยิงยานลำอื่นด้านหลังครับ สิ่งที่เตรียมต่อมาก็คือกองยาน1ลำครับ เพื่อใช้เป็นตัวล่อเป้า เมื่อเราเห็นเป้าหมายนะครับ ให้เราเอายาน1ลำที่ว่าเนี่ยไปขวางเส้นทางระหว่างศัตรูไว้ แล้วส่งกองกำลังหลักไปโจมตี เมื่อโจมตียานศัตรูอีกลำจะวิ่งมาหาเรา มันก็จะชนยานล่อเป้า พอมันกำจัดยานล่อเป้าเราเสร็จ มันก็เลิกสนใจครับ เราเสียไป1ลำ แต่ว่าเราจะไม่โดนลุม แต่ถ้าเกิดหากวางตำแหน่งพลาดนะครับ แล้วมันไม่ชนขึ้นมา เราก็สั่งโจมตีโดยใช้ยานล่อเป้านี่แหละโจมตี แต่มีข้อแม้แค่ว่าห้ามโจมตีก่อนมันวิ่งมาครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ผล ต่อมาครับ เป็นเทคนิคที่ผมแถมให้นะครับ ทดลองแล้วว่าใช้ได้จริง หลายคนก็คงรู้แล้วนั่นก็คือการสร้างกองยานเก็บแร่ แต่อย่างที่รู้นะครับว่าแร่1จุดเนี่ยใช้ยานเก็บแร่ได้1ลำเท่านั้น ไม่สามารถสั่งซ้ำที่เดิมได้ แต่เราสามารถเพิ่มขนาดช่องเก็บของให้ยานเก็บแร่ได้ครับ จากที่เห็นเนี่ยกองยานนับรวมพื้นที่เก็บร่วมกัน เพราะงั้นจึงสามารถใช้ FC 300 เป็นตัวเพิ่มพื้นที่เก็บให้ยานเก็บแร่ได้ครับ วิธีนี้ผมทดลองแล้วว่าเห็นผลชัด จากเดิมเนี่ยแร่ม่วงผมบวกแค่ 1,700 ตอนนี้ผมบวกที่ 3,600 แล้ว ลองไปใช้ดูครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ